525
ครับ เลขพ่อนี่คือไม่หลายหางนะพ่อเนาะ
ครับ
ที่พ่อบอกว่ามีหลายหางนั่นก็คือว่ามันของปลอมนะพ่อเนาะ
นั่นน่ะ
ของพ่อมีแค่สองหางเท่านั้น
สองหาง
ถ้าใครเห็นหลาย ๆ ตัวแสดงว่าไม่ใช่ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ใช่
ก็คือว่าพ่อตั้งใจว่าอยากจะทำหลังคานะครับทำหลังคาองค์พระมหาจักรพรรดิเราเนาะ
ครับ
ครับ ก็โอ้คนโทรหาตลอดเลยบอกพ่อ
โอ้คนโทรหาตินี่
เพราะว่าจะขอไปร้านโทรศัพท์อยู่นี่
ครับ มันเป็นยังไงพ่อโทรศัพท์เสียหรือว่าไง
ค่ะ
มันโทรเข้ามาแล้วเขาว่าเบอร์ที่คุณติดต่อเนี่ยมันถูกบล็อกแล้ว
ครับ
คือสิมันรับบ่ได้บ่พ่อ
โมโห
ลองรับเบิ่งดูพ่อ
อ๋อ
ฮัลโหล
มี15กับ25นะครับผมเลขของพ่อคุ้มนะครับ
เดี๋ยวสิถามที่มาเพิ่น
ครับ
วะ ครับ
สายไหมเลยนะครับเนาะ
สายใหม่เลยค่ะพี่น้อง
นะ ไม่ใช่แล้วเด้อโทรผิดบ่ ใช่ ครับครับ
ที่โทรมา FC โทรมานะครับ
ต้องเป็นคนร่ำรวย
อย่าว่าเจ้าของยากจนที่
เฮ้ รับ
ร่ำรวยร่ำรวยตื่นเช้ามาร่ำรวยร่ำรวยตัว
จังสิรวยเนาะ
มันจึงถูก
รับสายไหมเลยนะครับผม
เอาอย่าพูดกันเลยอย่าพูดกันไปมากเอา1525เด้อฟันธงไปเลย
โอ
โอ้้
25ล่างด้วยอย่างเดียว
1525
ครับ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  อ้าวจบนะครับ
ปาด
โอ้เขาโทรมาหยังพ่อ
โทรมาถามเลข
เบิดมื้อเลยว่ะจ้า
วัดมือ
โอ้เอาอีกแล้ว
อีกแล้วอย่างนี้ล่ะ
เอาบอกเลขเขาก่อนก็ได้
โอ้ เอา
ฮัลโหล
FC ก็รอก่อนฟังไปนำกันตัว
ครับผมเอา
ฮัลโหล อ้าวฮัลโหล
ครับ
ช่วยอะไร
ก็คือว่า FC โทรมา
เขาโทรมา
ครับ
หาเยอะนะครับเนาะ
แล้ว เลขลับ
ครับ
หางเดียวเนาะ
หางเดียวล่างด้วย
ค่ะ
มีหมายเลขไหมล่ะ
ครับ ได้ยินว่าไม่สบายเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
โอ้ยไปหาหมอมันหลายโรค
ครับ หลายโรค
มันนั่งรถทัวร์มาพร้อมกัน
<laughs>
ไปหาหมอมื้อนั้น
<laughs> มาลงที่หนองหาน
เอามาลงที่หนองหาน
<laughs> รับเอาหมด
โอ้
ต้อนรับหมด
ตอนรับเนาะ
พ่อก็บ่ค่อยสำบายเนาะ
<laughs> มันนั่งรถทัวร์มา
ครับ พ่อก็ไม่ค่อยสบายนะพ่อเนาะ
ก็เลยรับเอาเป็นเพื่อน
รับเอาเป็นเพื่อน
ช่างมันเถอะ <laughs> ถ้าจะไล่เขากลับก็สงสาร
<laughs>
ความเป็นป่วยสุคนเนาะพ่อเนาะ
กับ ก็เลย
พ่อสิสร้างหยังก็จ้าอันบอกบุญอีกแน่
คิดว่าจะสั่งหลังคา
ครับ
มุ่งพระประธาน
ครับผม
สงสาร
ครับ
ค่ะ
เมื่อเฮ็ดขึ้นแล้วเป็นองค์พระแล้วก็มีความสงสารเมตตา
อ
ตากฝนืตากแดด
ม
ครับ
ตากลมมาตลอด
ค่ะ
ก็ให้สร้างมาตีงบประมาณอยู่ประมาณ 200,000ที่นี่พ่อก็เลยว่าโอ้ยเงินคือบ่มีเนาะ
อืม 200,000 นะพ่อเนาะ ครับ
พระคือตากแดดเนาะ
อืม
ครับ
คือตากฝนเนาะประมาณนี้ละมันน้ออยู่ในใจนี่ตลอดเลย
ครับผม ครับ
ค่ะ
ลำพึ่งลำพันอยู่นี่จบเจียมาแต่งวด38กับ 16ก็แล้วมาห้องงวดนี้เป็นงวดสุดท้าย
ครับ ครับ
เพิ่นว่าจะซอยไปเรื่อยๆให้มันแล้วว่าซั่น
อ
โอื
ผู้ให้
้
ม
เลขมาจากเมืองลาวนั่นน่ะ
คน
โอ
เอางวดนี้มาจากเมืองลาวเหรอค้รับพ่อ
เมืองลาวมาตั้งแต่38
โอ
โอ้
ครั้บ
ฮอด16 มาฮอด15
ครับ
25
ให้หางเดียวเท่านั้น
ให้หางเดียวเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิซอยมาตลอด
ครับ
ให้มันแล้วซะว่าซั่นเด้
อืม
ก็คือว่า
อืมอืม
จะให้จนกว่าหลังคาจะแล้ว
จนกว่าหลังคาจะแล้ว
ครับโอ
บ่ว่า
คือ
้
เท่านั้นงวดเท่านี้งวดบ่ได้ว่า
ครับ
จะให้ไปเรื่อยๆ
จนกว่าคือแล้วเลยนะพ่อเนาะ
แทบจะกราบเท้าเขาเจ้าพุ่นละ
<laughs>
<laughs> ด้วยความดีใจเนาะ
โอ้
เว้าก็เว้าเนาะเลขก็คือเลขพ่อคุ้มนี่ล่ะเอามาปล่อย
ผู้ติดหนี้ติดสินก็สิหมดหนี้หมดสิน
เลขเขาส่งมาให้
ครับ
เป็นเลขลับเนาะค่ะ
เป็นเลขลับเนาะ
ครับ
แต่
พ่อเนาะ
เลขลับ
ว่า
ล่างอย่างเดียวเหรอครับพ่อ
ล่างอย่างเดียวไม่ขึ้นบน
ล่างอย่างเดียวไม่ขึ้นบน
ไม่ขึ้นบน
โอ้มีไม่หลายหางนะพ่อเนาะ
บ่
ครับ
แต่ว่าพ่อก็เลยอยาก สร้างเนาะ
แมน
ตามจริงถือเองใส่เองก็ได้เนาะ
ได้ครับ
แต่ว่าพ่อก็เลยอยากสร้างให้วัดนำ
ก็เลยอยาก บอกเก้าเล่าสิบกับสายบุญทั้งหลาย
โอ
ครับ
้
ให้มีบุญบารมีนำกันต่อไป
ค่ะ
ให้มีอานิสงส์นำกันต่อไป
ครับผม
จะเอาผู้เดียวนี่ก็เอาได้
ได้เนาะ
เอาได้
แต่ว่าเฮา
พ่อเนาะ
เออ
ก็ต้องเพิ่งใบบุญผู้อื่นนำ
ครับ
จ้ะ
เกิดภพหน้าชาติหน้าแล้วปัจจุบันนี่เฮาก็สิมีบริวาร
ครับ
จ้ะ คือพ่อนั่นบ่อยากเฮ็ดหยังอยากเฮ็ดแต่วัดเงินทองก็บ่อยากได้อือ
อยากเฮ็ดตะวัดอย่างเดียว อยากสร้างตะวัดอย่างเดียว
ค่ะเพิ่นอยากสร้างวัดที่
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์นี้เฮ็ดให้หมดกับมือ
จริง อืม
อื
เฮ็ด
สาธุค่ะ
ม
มาแล้ว
ก็คือว่าสมัยก่อนที่ตรงนี้เนี่ยพ่อคุ้มเนี่ยถวายเป็นวัดหมดเลยเนาะพ่อเนาะ
ที่พ่อคุ้มเลยเนี่ย
ใช่
โอ้ยสาธุครับ
ถวายเป็นวัดได้นี่เนาะ
<laughs> ครับ
ก็ได้อานิสงส์คักได้นี่พ่อ
ขนลุกเลย
<laughs>
พ่อคุ้มเนี่ยถวายที่สร้างวัดเลยนะครับสมัยก่อนนะครับผม
จ้า
อืม มารอบนี้คืออยากจะสร้างทำนุบำรุงศาสนาเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่
จ้า ตามจริงเลขคุณพ่อพ่อเอาเงินผู้เดียวก็ได้
ได้
ใช่
พ่อซื้อคนเดียวก็ได้
ได้
แต่ว่าพ่อบ่เอาผู้เดียวพ่ออยากสร้างวัด <laughs> คือพ่อความตั้งใจของพ่อเนาะ
<laughs>
ครับผม
ครับ
พ่อเขามักทางวัดจังซี่เนาะพ่อมักสร้าง
มันมากินใจอยู่ตรงนึง
ครับ
คือขันโทรศัพท์ดังขึ้นว่าขอบุญบารมีน้ำเนเป็นอย่างน้อผ่านมาเนี่ย
โอ้มันดีใจนะพ่อเนาะ
อืมค่ะ
น่าเฮาเลยมีความปลื้มใจตรงนี้เฮาก็
ครับ
ค่ะ
ปล่อยอันโตมันเป็นตัวเงินตัวทองให้พี่ให้น้องให้สายบุญทั้งหลาย
ครับ ครับ
ทั่วสารทิศ
ค่ะ
ทั่วสารทิศเลยนะพ่อเนาะ
ครับ ผู้ได้รับชมรับฟังและผู้ที่ต่ำก็ได้ผู้ว่าที่ต่ำก็บ่ได้
ครับผม
นี่ละตรงนี้
งวดที่แล้วนั่นได้เอาเลขอันเหรียญบ่ค่ะพ่อ
บอครับ
ไม่ได้
โอ
เรียนมาจากเล่าวคือ้กัน
เอาเนาะ อืม
อันนี้แม่นแล้ว
16ออก61
16ออก 61เลขมาจากลาว
ใช่ 83ออก38
อ๋อมันกลับกันอย่างนี้เหรอครับ
อืม
ครับ
ต้องกลับด้วยใช่ไหมครับพ่อนี่
ครับ
ผมถึงพ่อถึงว่าต้องกลับด้วยนะกลับด้วยนะกลับด้วยนะ เนี่ย
21ไอ้15เป็น51อย่างนี้เหรอครับพ่อ
ใช่
โอ้
แต่ต้องเล่นเสมอเนาะ
ครับผม
อย่าไปเล่นว่าตัวนั้นเบาตัวนี้หนัก
ครับ
มันจะเสียใจนะ
อืมใช่ใช่ครับพ่อ
เขาเน้นมาด้วยด้านวิ่ง5
วิ่งห้า
ใช่
เอาเดี๋ยว
ใส่
วิ่ง 5
วิ่งห้า
เลขวิ่งด้วยใส่เลขวิ่งด้วย
เขาเน้นมาด้วยนะ
วิ่งห้า
วิ่ง 5
ตัวใหญ่ๆเลยนะพ่อเนาะ
แต่ว่าหามีหางเดียวมันบ่อย่างบ่มีสองหาง15กับ25
อืม
15กับ25ไม่หลายนะครับผมไม่หลายหางเนาะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
ครับเลขของพ่อคุ้มจะมีอยู่แค่สองหางมีแค่นั้นนะครับ
งวดที่แล้วซื้อตัวนี้แล้วนี่ซื้อ15แล้วงวดที่แล้วนี่
หลอยออกงวดนี้เนาะ
มันสิมางวดนี้ล่ะพี่น้อง โอ้
ครับ
งามคัก
ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคือ
15 25
ครับ
พ่อคุ้มตั้งใจว่าอยากสร้าง ที่หลังคามุง
พระประธาน
องค์พระประธานนะครับ
ครับ
ก็ทักหาพ่อคุ้มได้นะครับผม
ครับ
อ่ะเบอร์โทรแหน่พ่อบัดนี้หาเขาอยากทำบุญนำพ่อ
ขออันนี้หน่อยครับพ่อ
เบอร์โทร 08
ครับ ครับผม
089
ครับผม
944
ครับ
3115
อีกรอบนะครับพ่อ
089
ครับ
944 3115
ครับผมหาแนวทางของพ่อคุ้ม
ติดต่อมาสายนี้เบอร์นี้
ครับผม
ถึงแน่
ถึงแน่
ครับถึงแน่
อืมแต่มื้อเช้า
ตัวจริงเสียงจริงนะพ่อเนาะ
ครับ
FC ก็มาหามื้อเช้า
ให้พ่อถือหน่อยเบิกทรัพย์
มื้อเช้านี่เขาหลงทาง
พ่อถือให้หน่อยครับ
อันนี้ของเบิกทรัพย์เด้
บ่พ่อ
ไม่ของพ่อละครับ
เลขพ่อล่ะนี่
<laughs> พ่อยกครับ
นี่นะ
อืมถูกต้อง
พ่อยกให้ดูหน่อยครับผม
ครับ
นี่นะครับเลขของพ่อคุ้มนะครับผม
ทีเด็ด พอคุ้มทีเด็ดแรกล่าง
เอ้าคัน FC สิมาหานี่มาหาอยู่วัดเลยบ่จ้า
ก็โดยมากมันสะดวกอยู่ที่วัด
สะดวกเนาะ
อยู่ที่ไหนครับพ่อวัดเรา
วัดป่าสามัคคีธรรมบ้านหนองตะไก้
อำเภอ
เพิ่น
หมู่7ตำบลสร้อยพร้าวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ครับ
ถึงแน่เจอแน่
ถึงแน่เจอพ่อคุ้มเลย
เจอพ่อคุ้มเลขเด็ดล่าง
บ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้วัดพร้อม
ถ้าไม่ไปเกี่ยว
ครับ
เออ
ข้าว
เสร็จแล้วเกี่ยวข้าว
เสร็จแล้ว
โอ้ไม่เกี่ยวแล้ว
เสร็จแล้ว <laughs> เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
<laughs> โอ้งานพ่อหลาย
จะส่งคนงานกลับบ้านพรุ่งนี้แล้ววันนี้แล้ว
โอ้
อ๋อคือ
ครับผมเอา
คนงานก็อยากกลับบ้านเต็มที่
บ้านก็บ่ไกลจากวัดพร้อม
บอครับ
ถามเอาโลดเนาะพ่อเนาะ
600 เมตร
ครับ
จากบ้านถึงวัด
ครับ
จ้า
นะ
มาถามว่าบ้านพ่อคุ้มหลังไหนรู้จักกันหมดนะพ่อเนาะ
รู้จักกันหมดเลย
ครับผม
คนเดียวชื่อเดียวในหมู่บ้าน
<laughs>
พ่อคุ้มค่ะ
ครับ
ครับเอา
อันนี้ก็ทำความเข้าใจกับ FC จักหน่อยคือ